ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA สวัสดีค่ะ ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA มีเมนูอร่อยอร่อยจากผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวันมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาทำเรนโบว์บัตเตอร์คุกกี้กันนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงในที่ร่อนแป้ง ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ผงฟู และผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวัน ร่อนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปใส่เนยสดชนิดเค็มลงในอ่างตี เติมเนยขาวและน้ำตาลไอซิ่ง ตีด้วยหัวตีรูปใบไม้ ใช้ความเร็วปานกลางนานประมาณ สาม นาที ลดความเร็วต่ำ เติมไข่ไก่ ตีให้เข้ากัน ใส่แป้งที่ร่อนเตรียมไว้แล้ว ตีผสมจนเข้ากันดี แบ่งส่วนผสมที่ได้ออกเป็น ห้า ส่วน ส่วนที่หนึ่งใส่สีผสมอาหารสีเหลือง คนให้เข้ากัน ส่วนที่สอง ใส่สีผสมอาหารสีส้ม คนให้เข้ากัน ส่วนที่สาม ใส่สีผสมอาหารสีเขียว คนให้เข้ากัน ส่วนที่สี่ ใส่สีผสมอาหารสีแดง คนให้เข้ากัน และส่วนที่ห้า ปล่อยให้เป็นก้อนแป้งสีขาวไม่ต้องใส่สี จากนั้นใส่ส่วนผสมแต่ละสีลงในถุงบีบ บีบลงบนถาดอบ โรยเม็ดน้ำตาลสี นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนานประมาณ สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งคุกกี้สุก เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยโดนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ครีมเทียมตราบีวันติดบ้านไว้นะคะ เพราะนอกจากจะนำไปทำเครื่องดื่มแล้ว ยังสามารถนำมาทำขนมอร่อยๆได้อีกด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าเมนูอร่อยโดนใจจะเป็นอะไรนั้น มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ